ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เช่นเคยนะคะ เรื่องของดินในท้องถิ่นของเรานะคะ แต่ว่าวันนี้ครูเจนจะมาสอนนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการใช้ประโยชน์นะคะของดินนะคะ ก่อนอื่นครูเจนขอทบทวนการจำแนกประเภทของดินให้กับเด็กๆก่อนนะคะ ดินจะจำแนกเป็นดินเหนียว ดินร่วน ดินทราย ตามความจับตัวของเนื้อดินและการไหลผ่านของน้ำดังแผนภาพนะคะ ถ้าแยกตามคุณสมบัติของดินนะคะ ก็จะมีการจับตัวของดิน แล้วก็การจับตัวของดินก็จะมีจับตัวเป็นก้อนมาก จับตัวเป็นก้อนน้อยนะคะ แล้วก็ไม่จับตัวเป็นก้อนเลยนะคะ ตัวไหนที่ไม่จับตัวเป็นก้อนนะคะ การไหลผ่านของน้ำนะคะ ก็จะไหลผ่านได้เร็วนะคะ ส่วนการจับตัวเป็นก้อนเล็กน้อยนะคะ น้ำก็จะซึมผ่านปานกลางนะคะ แต่ถ้าการจับตัวได้มากนะคะ ก็จะน้ำจะซึมผ่านได้ไม่ดีนะคะ หรือว่าเกิดการอุ้มน้ำนั่นเองนะคะ ต่อมาประโยชน์ของดินนะคะ การนำดินแต่ละชนิดมาใช้ประโยชน์ สิ่งมีชีวิตใช้ประโยชน์จากดินหลายอย่าง โดยเฉพาะมนุษย์ นำดินมาใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ เช่น เพาะปลูก ก่อสร้าง การนำดินมาใช้ประโยชน์จะต้องคำนึงถึงลักษณะทางกายภาพของดิน แต่ละชนิดเพื่อให้สามารถนำดินไปใช้ประโยชน์อย่างเหมาะสมได้นะคะ เรามาดูนะคะ คุณสมบัติของดินเหนียว แล้วก็การใช้ประโยชน์ของดินเหนียวนะคะ ลักษณะของดินเหนียวก็จะมีเนื้อดินละเอียดมาก เม็ดดินมีขนาดเล็กและจับตัวกันเป็นก้อน เมื่อแห้งจะจับตัวเป็นก้อน จึงทำให้น้ำและอากาศซึมผ่านได้ยากนะคะ การอุ้มน้ำจะอุ้มน้ำได้ดีมาก มักมีสีดำหรือสีคล้ำนะคะสำหรับการใช้ประโยชน์ของดินเหนียวนะคะ มักจะเหมาะสำหรับการปลูกพืชที่ต้องการน้ำมากนะคะ เช่นข้าว บัว อย่างนี้นะคะ ส่วนการนำไปใช้นะคะ ก็อาจจะมีการนำไปปั้นเป็นสิ่งของ เครื่องปั้นดินเผาต่างๆ เช่นโอ่ง ชาม แจกันนะคะ พวกนี้เป็นต้นนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการใช้ประโยชน์ของดินเหนียวนะคะ ไม่ว่าจะการนำมาทำเป็นอิฐดินนะคะ การปลูกข้าว การทำเครื่องปั้นดินเผา หรือแม้กระทั่งการปลูกบัวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ดินร่วนนะคะ ลักษณะและสมบัติก็จะมีเนื้อดินโป่งและละเอียดกว่าดินทราย เม็ดดินขนาดใหญ่กว่าดินเหนียว จึงทำให้น้ำและอากาศซึมผ่านได้นะคะ อุ้มน้ำได้พอดีนะคะ มีซากพืชซากสัตว์ฮิวมัสปะปนอยู่ในดินมากนะคะ อันนี้คือดินร่วนนะคะ ส่วนการใช้ประโยชน์นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการปลูกพืชชนิดต่างๆ เช่น พวกผักสวนครัว พวกผลไม้ต่างๆนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นภาพตัวอย่างของการใช้ประโยชน์จากดินร่วนนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นดินทราย เรามาดูคุณสมบัติของดินทรายกันก่อนนะคะ เนื้อดินจะหยาบเม็ดดินขนาดใหญ่และไม่จับตัวกันเป็นก้อน จึงทำให้น้ำและอากาศซึมผ่านได้ง่ายนะคะ อุ้มน้ำได้น้อยมาก ไม่อุ้มน้ำ มีซากพืชซากสัตว์ ฮิวมัสปะปนขออภัยค่ะ ฮิวมัสปะปนอยู่ในดินน้อยมากนะคะสำหรับการใช้ประโยชน์ของดินทรายนะคะ จะเหมาะสำหรับปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย ทนต่อความแห้งแล้งสูง เช่น มะพร้าว กระบองเพชร อ้อย มันสำปะหลังนะคะ และจะมักนำมาใช้ในงานก่อสร้าง เช่น นำมาผสมปูนซีเมนต์เพื่อฉาบพื้นหรือก่ออิฐ ใช้ทำถนนนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการใช้ประโยชน์ของดินทรายนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สำหรับการใช้ประโยชน์ของดินแต่ละชนิด เด็กๆจะสังเกตเห็นว่าการนำดินไปใช้ประโยชน์เขาจะคำนึงจากคุณสมบัติของดิน หรือความเหมาะสมของดินนะคะ เด็กๆ ดังนั้นการที่เราได้เรียนรู้ลักษณะแล้วก็คุณสมบัติของดินชนิดต่างๆ จะทำให้เรานะคะ สามารถเลือกใช้ดินตามประโยชน์และความเหมาะสมของดินได้ถูกต้องนะคะ ถ้าเราพร้อมแล้ววันนี้ครูเจนก็มีแบบฝึกหัดมาฝากให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปหน้า 164 ถึงหน้า 166 นะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วเรามาทำกันเลยนะคะ เขาให้เด็กๆดูภาพแล้วบันทึกว่ามีการใช้ประโยชน์จากดินอย่างไรนะคะ รูปแรกนะคะ ที่เราสังเกตเห็นก็จะเป็นอิฐหินใช่ไหมขออภัยค่ะ อิฐดินใช่ไหมคะ เราก็อาจจะบอกว่ามนุษย์นำดินมาทำเป็นอิฐก่อสร้างบ้านนะคะ ภาพที่2นะคะ จะเป็นปูแล้วก็รูของปูใช่ไหมคะ ก็จะตอบว่าปูใช้ดินเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วนข้อที่3จะเป็นรากของพืชใช่ไหมคะ เขาก็ตอบว่าพืชใช้รากยึดดินไว้ไม่ให้ต้นพืชโค่นล้มนั่นเอง ส่วนข้อที่4ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือมนุษย์ใช้ดินปลูกพืชผักสวนครัวนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ เราจะมาลองทำกิจกรรมการใช้ประโยชน์จากดินนะลูก การคาดคะเนคำตอบของเราคือดินมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ เรามาดูนะคะ ในหน้า 166 เขาให้นักเรียนสืบค้นการใช้ประโยชน์จากดินของมนุษย์นะคะ ตัวนี้ครูเจนจะยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเฉยๆนะคะ ลูกการใช้ประโยชน์ของดิน ครูเจนก็จะทำเป็นแผนภาพความคิดก็คือดินเหนียว ใช้ปลูกพืชที่ต้องการน้ำมาก เช่นข้าวบัว ใช้ปั้นเป็นภาชนะต่างๆ เช่นถ้วยแก้วแบบนี้ใช้สร้างบ้านอย่างนี้ ทำอิฐสร้างบ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของดินทรายก็คือใช้ปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย เช่นกระบองเพชรสับปะรด แล้วก็ใช้เป็นวัสดุในการก่อสร้างนะคะ แล้วก็ดินร่วนนะคะ ก็ใช้ปลูกพืชทั่วไป เช่น ผักสวนครัวนะคะ ถ้าใครจะทำแตกต่างจากครูเจนก็ได้นะคะ นักเรียนอยากจะบอกว่า <coughs> ถ้าไม่บอกว่าปลูกผักสวนครัวอย่างเช่นดินล้วนนะคะ นักเรียนจะยกแบบปลูกคะน้า ปลูกหอมปลูกอะไรก็แล้วแต่เด็กๆนะคะ แต่ว่าครูเจนยกตัวอย่างให้เด็กๆดูเฉยๆ ถ้าใครจะทำตามคุณครูก็สามารถทำได้นะคะค่ะ ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจในส่วนไหนนะคะ เด็กๆสามารถสอบถามครูเจนได้โดยตรงนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ